นะครับมีสมาชิกเรามีนี่ตัวน้อยนะครับเราก็กำลังจะไปกันวันนี้เอามิลาดไปไม่ได้เอาอีสุไปนะครับ เดี๋ยวครูเราก็จะรีวิวการใช้งานมิลาดตัวนี้4 ปีกำลังจะขึ้นปี 5 ว่ารถคันนี้ทำยังไงบ้างอะไรบ้าง คือคันนี้ไปได้ทุกดอยอะครับก็ไม่มีอะไรมากมีสมาร์ทเกจตัวเดียวก็วิ่งได้นะครับ โอเค เจอกันที่นาวาแลนด์นะครับตอนนี้เราอยู่ถนนเลี่ยงเมืองเนาะอยู่ถนน เขาเรียก วงแหวนฝั่งตะวันออกซึ่งกำลังสร้างต่อเนื่องยาวไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ เขาเรียกอะไรนะบรรเทาความหนาแน่นของถนนพหลโยธินซึ่งจังหวัดเชียงรายช่วงนี้ก็รถเริ่มติดกันแล้วนะครับโดยเฉพาะช่วงเช้าๆอย่างไงก็อย่าลืมติดตามกันนะ ตอนนี้เราก็มาถึงนาวาแลนด์แล้วนะครับอยู่ในอำเภอเวียงชัยถ้ามาจากห้าแยกพ่อขุนก็ สักประมาณ10 กิโลนะครับก็ไม่ไกลมากอันนี้ เป็นแหล่งเล่นน้ำใหม่ของเด็กๆเนาะวันนี้ คนก็เยอะพอสมควร เดี๋ยวเราไปหาที่จอดกัน
มีเป็นรีสอร์ทด้วย
มันเป็นรีสอร์ทเนี่ยมีที่พักด้วยนะครับ
เขาทำเป็นรีสอร์ทห้องประชุมสัมมนา
เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย อยู่เชียงรายก็เพิ่งเคยมากัน
มีอันใหญ่
เราได้ที่จอดแล้ว
ปลาวาฬอันใหญ่อะเพิ่ม
แวบ
ปลาวาฬอันใหญ่มาเพิ่มเนี่ยแสดงว่าเขาทำมาเพิ่ม ตอนพี่นพมาคราวก่อนพี่นพไม่มีใช่ไหม
เตรียมพร้อมเด็กๆเราจะไปกันแล้วเราจอดรถเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปติดต่
เด็กๆพร้อมยัง ไปตรงไหนก่อนพี่นพ
อนะครับงานประชาสัมพันธ์เพื่อ ซื้อบัตรสวนน้ำ มาทางนี้ เด็กๆตื่นเต้นครับ ในนี้ก็จะมีบ้านพักนะครับมีบ้านพักให้เช่าแล้วก็มีสวนน้ำให้เล่นเดี๋ยวมา ซื้อบัตรสวนน้ำ ค่าเข้าสวนน้ำคนละ20 บาทนะครับเด็กก็120ผู้ใหญ่150เนาะ นะครับ แล้วเราเข้ามาเราก็มาติดต่อ ขอซื้อบัตรเข้าสวนน้ำที่นี่นะครับแล้วก็ที่นี่ใครไม่มีก็มี ชุดว่ายน้ำให้เช่านะครับนี่สามารถเช่าชุดว่ายน้ำได้ที่นี่เลยก็จะมีชากาแฟมีขนมมาให้บริการณจุดนี้เลย เด็กๆเตรียมพร้อม เนี่ยครับบัตรสวนน้ำก็ เป็นเท่าไหร่เอ่ย
เด็กโต120ถ้าเด็กเล็ก70อันนี้สองคนพี่น้อง190
ตัวละ ครับ
อ๋อค่าเข้าอีกคนละ
ค่าเข้าอีกคนละ20ครับ
เพิ่ม
ซื้อบัตรเนี่ยก็จะเป็นถ้าเป็นเด็กโตก็170นะครับเด็กเล็กก็70แล้วก็
120เด็ก70
ขออภัยครับ ก็ เขาก็จะเพิ่มขึ้นเนาะเมื่อก่อน100เนี่ยเพิ่มเป็น120ละก็จะมี เด็กโต120เด็กเล็ก70 บาทแล้วก็ค่าเข้าสำหรับผู้ปกครองหรือที่ไม่ได้เล่นก็คนละ20นะครับ ถ้าใครจะเล่นก็ต้องมีบัตรเล่นเนาะ เป็นสวนน้ำเนี่ยครับ ตอนนี้เรามาCHANGOK TOUR ONLINE กับสวนน้ำนาวาแลนด์ของ เวียงชัย อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นสวนน้ำแห่งเดียวของจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวให้ท่านดูบริเวณโดยรอบนะครับมีปลาหนึ่งตัว สำหรับตรงนี้ในโซนด้านหลังก็จะมีเรียกอะไรนะ มี อะไรปราสาทลมใช่ไหมให้เล่นด้วยนะครับปราสาทลมให้เล่น สามารถมาเล่นตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนู้นขอใช้เสียงเฉพาะตรงนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นภาพอย่างเดียวเพราะว่าเขาเปิดเพลง โดยนี่อันนี้เป็นโซนด้านหลังที่สร้างขึ้นมาใหม่นะเมื่อก่อนก็จะมีเฉพาะด้านข้างในที่เราเห็นนะครับ สำหรับห้องน้ำก็จะอยู่ ข้างๆกับ สวนน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องจัดประชุมสัมมนานะครับก็พาทุกท่านมาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับก็พยายามพา หลบเสียงเพลงนะครับก็จะมี ชูชีพมาให้ดูอันนี้เป็นโซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหลังก็จะมี สไลเดอร์2จุดให้เล่นนะครับสำหรับผู้ปกครองณจุดนั้นก็จะมี ร้านอาหารไว้ให้บริการแล้วก็มีเก้าอี้ให้กับผู้ปกครองไว้นั่งดูเด็กๆไว้เล่นนะครับ นี่ก็เป็นสวนน้ำตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะ โซนนี้เป็นโซนด้านหลังที่มีทำเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลประกาศเตือนน้องๆอยู่ข้างบนนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็นั่งรออยู่ข้างล่างแล้วก็จะรับประทานอาหารด้านบนรอก็ได้ก็สไลเดอร์เขาก็จะเปิด สลับกัน2ตัวเนาะนี่ อันนี้เป็นโซนด้านหลังนะครับก็คือเพิ่มขึ้นใหม่ก็มีร้านอาหารมีอะไรด้วย ก็มี ก็ หลบเสียงเพลงออกมานะครับจากผมเดินทดสอบก็คือบันไดตรงจุดนี้ก็ค่อนข้างลื่นนะถ้าผู้ปกครองมาอะไรมาก็แนะนำบุตรหลานท่านด้วยนะครับขึ้นบันไดขึ้นอะไรให้จับราวจับอะไรให้ดีด้วยเพราะว่ามันลื่นค่อนข้างมากนะครับ <coughs> ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น เรียกโซน สัมมนานะครับ
ไม่ยอมไปนู่นน่ะไม่เป็นไรพี่นกไปเล่นคนเดียวก็ได้
ครับสำหรับด้านบนสไลเดอร์จุดที่สูงที่สุดก็จะมีตะข่ายนะครับกั้นไว้ เราก็จะมองเห็น พื้นที่โดยรอบ ผ่านตะข่ายนี้นะครับ ไฟเออร์ ครับนี่เป็นศูนย์ที่สร้างใหม่นะครับ